คำเตือนก่อนรับชมคลิปนี้ คลิปวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาและคำหยาบคายที่ท่านผู้ชมฟังแล้วอาจจะรู้สึกระคายระเคืองหูได้ ทางเราก็ต้องกราบขออภัยทุกๆท่านมาณที่แห่งนี้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 15 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ใหญ่ก่อนรับชมวิดีโอนะจ๊ะ ปกติเรามาจากอเมริกา
นี่ก็เลี้ยวหน่อย
ไปไหนนะทางไหนนะ ตรงคือตรงไปใช่ไหมแล้วก็แล้วเจอทางเลี้ยวขวาคือเลี้ยวขวาใช่ป่ะ
เออเอ้ยค่าย
อะไรวะค่ายนี้เช็คแล้วไง
ฮะ
เช็คแล้วไงใช่ค่ายเนี้ย
นี่เราวิ่งออกทางซ้ายแล้วเนี่ย
เออ
อ๋อเออว่ะ มึงเลือดไหลทางก่อนทางนี้
เชี่ย
มีอีกเต็นท์หนึ่งไหมทางสุดอะ
ไม่มั่นใจว่ะ อันนี้มันชื่ออะไรนะคาเมก้าใช่ไหมมือนี้คาเมก้าใช่ไหม
ช่างแม่งเกียร์เข้า ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้บาโลตาเอ้ย
มัน
อันนี้ข้างหลังแอร์สตริป
หลังแอสติฟหรอวะ ใช่บาโลต้าป่าวะเมื่อกี้ที่เราอยู่นี่น่าจะโบโลต้าหรือนี่โบโลต้าวะ
เออ เนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวดูเอ้ยมันมีป้ายเอ้ยนี่บาโลต้าบาโลต้านี่บาโลต้า
เนี่ยแหล่งเนี่ยแหล่ง บาโลตาเนี่ยบาโลตา
เนี่ยบาโลต้า บาโลต้า
วิ่งผ่านบาโลตาไป
มา
อย่าเพิ่งเลี้ยวตรงไปก่อน ถึงไอ้เนี่ยคามาโลโวค่อยเลี้ยว
คามาโลโว
เมืองข้างหน้าแหละ
ไอเมืองนี้ที่กูยิงกันนี่นี่ว่ะ
เออ
ยิงกันไปไฟอะ เฮ้ย overhead แล้ววิ่งไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย
ที่ละล้าน
เฮ้ย fountain ไอ้สัตว์ fountain fountain
ที่ละล้าน ไหน
fountain ข้างซ้ายเลยมาแล้ว
ใช่แม่งแล้วเฮีย
ไอ้เหี้ย ไอ้โคตรเอาเป่ง เฮ้
วิ่งก่อนนะสัตว์
ยมันวิ่งเร็วกว่ากูอีกมึงดูดิมึงหันหลังมาดูดิวิ่งเร็วกว่ากูอีกดูดิ
โอ้โห
เฮ้ยมันวิ่งเร็วกว่ากูอีก เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เชี่ยนี่ก็วิ่งเร็วกูเฮ้ยมันเหนื่อยแล้ว
เฮ้ยมันวิ่งเร็วกว่า มันเหนื่อยแล้วมันเหนื่อยแล้วเฮ้ย stamina พวกเราไม่จำกัดไว้ไอ้เหี้ยเฮ้ยควายี
เออกูม พลังหมด กูพลังหมดไอ้ควาย
เฮ้ยพลังพวกกูไม่หมดไว้ไม่หมดไว้กูเปิด cheat engine
สัตว์แดกไปเว้ย
เอ้ย
วิ่งต่อวิ่งต่อ ไอ้เหี้ยพลังกลับมาแล้วสัตว์วิ่ง
วิ่ง ไอ้เหี้ยเจอผีแล้ว overhead ใส่วิ่งไอ้เหี้ย โคตรเอาเป้งอ่ะ
ถึงไอ้นี่คาโมโลโวเลี้ยวขวาเลย
แต่มีป้ายบอกเดี๋ยวก็รู้เองอะ
มันก็เป็นเมืองแหละ
คาโมโลโว
ตรงนี้มีด่านไหมหรอ
ไหน
ข้างหน้า
ข้างหน้ามีป้ายน่าจะเป็นคาโมโลโวป่าวะดูดิ
อันนี้แหละคาโมโลโวแหละ ที่ยังตามอยู่เลยครับ
กูบอกแล้วมันสลัดยากพวกนี้เนี่ยเอาหยุดแล้วมันหยุดแล้ว ยังไม่หยุดวะ คามาโลโวคามาโลโวเจอแล้วนี่คามาโลโว
เจอถนนเลี้ยวขวาตามไปเลย
คามาโลโว เมื่อก่อนเรามีฐานอยู่ที่ไอ้คามิก้าปะวะชื่ออะไรนะคามิก้าเลยนะ
ทันคาเมก้าเรามี
คามิก้าเรามีฐานอยู่ข้างบน เราขอบ map ไปจำได้
เออเดี๋ยว จะไป airfield อะ ใช้ จุดอ่อนจาก map
ขวาไป วอร์เมืองเฮียไม่รู้วอร์
นั่นแหละนั่นแหละ
นี่ปะขวานี่ปะขวานี่นะ
เลี้ยวเลยเลี้ยวเลยเลี้ยวเลย
ดีแล้วไอ้เฮียไม่ต้องปะทะกับฝูงข้างหน้ามึงเห็นมั้ยนะ
ไปไกล เออเยอะอีอ่ะ
เยอะจัดจัดเลย
ไก่ด้วยไก่ไก่
ไหน
ข้างหลังไม่มีซอมบี้มีซอมบี้ชักมา
โอ้ยเฮียนั่นไม่ใช่ไก่แล้ว <laughs> มึงเอาป้ามาแล้วเนี่ย
มีซอมบี้เหี้ย
ป้าหรือลุงวะจักแม่เนี่ย
ไอ้เหี้ย
โว
เจตามถนนไปได้เลยตอนนี้ถ้ามีทางแยกก็เลี้ยวซ้ายอย่างเดียว
มา
เหี้ยตามจากไหนไหม
ตามมาจากไอ้นี่แหละไอ้ คามาโลโวเนี่ย
เฮ้ยสถานีตำรวจนี่ว่า
นี่คามาโลโวมันยังเขียนคามาโลโวอยู่เลยอ๋อน่าจะสุดเขตคามาโลโวป่าวะ
มั้ง
ออกคามาโลโวแล้วแหละอย่างเงี้ย
อืม รีบอร์นซีเฮียดิสคอร์ดมันอยู่ไหนวะบนแล้วหน่อย
กูอยากไปบ่นใน Discord แม่งจริงเลย เซิร์ฟอะไรเนี่ยรีบอนซี ก็เปิดโคโลเล่นแม่งเลยมั้งไอ้เหี้ย
ดูเมะมาก มันมีไปได้อายซะ
ทางนี้แน่นะดูแผนที่อีกรอบนี้ขอความชัวร์หน่อย
อันนี้มันมีตามถนนอย่างเดียวเลย
มี fountain ปะเนี่ยเมื่อกี้วิ่งผ่าน fountain มา
เออกูดู
หา fountain ก่อน หา fountain ดิหา fountain ดิ
อืม ไม่มีอะมีแต่เก้งอะ
มึงดูในโทรศัพท์วะ
เออ
โอเคสะดวกขึ้นเยอะ สายในป่า
นี่ไงนั่งไงไปเลยเข้าเลย
เฮ้ยถึงแล้วเหรอเฮ้ยไม่เร็วเร็วยังวะแป๊บเดียวเอง
เออไงไม่ไกลเท่าไหร่หรอก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงก่อนเข้าเอากูเอาของขึ้น hotkey ก่อน หารูก่อน หารูก่อน
เนี่ยหมดดิ
ไฟฉายอยู่ไหน ไป เข้าไหนแล้วมั้งนี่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  เฮียชิวจังวะชิวจังวะ
โอ้ยเหี้ย <laughs> เขาว่ามีหมวกอะไรสักอย่าง
หมวกเหรอขึ้นไปดูดิ
ใช่วะไม่ใช่เหี้ยที่ส่องไฟ มีอะไรสักอย่างด้วย
อะไร
เฮ้ย20 นัดของกระสุนอะไรเนี่ย 5.5645เหี้ยปืนมึงอะ
โอ้ โอ้ โหเก็บมาเก็บมา
กูลงไปเดี๋ยวกู ทำไมขนาดเท่าแม็กคุณพกมาสัตว์
หาทำแม็กปืนพก
อันนี้ใส่ได้20 นัด
เป็นแม็กเหรอ
แม็กดิ
เออมา เชี่ยเอ้ย
ใส่ได้เปล่าลองดิ แม็กซี
กูเก็บไปแล้วมึงเห็นว่ามันเก็บยังเห็นเก็บยัง
เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวเราก็ลง
โอเค ยัดกระสุนเข้าไปก่อนแป๊บนึง อ้าวทำไมมันเอาออกวะ
กดอาค้างไอ้สัตว์ใส่กระสุนมา
อ๋อเออเรียบร้อยแล้วไป อย่างน้อยมีสำรอง 2แม็กอะ
ใส่ได้ใช่ไหม
น่าจะได้อยู่แล้ว มาลองดิ แม็กออกก่อน ได้
ได้ไหม เอสวย ใส่30ไปก่อนเฮีย
30ไปก่อน
โอเคไปอย่างแรกก็สวยเลย
อย่างแรกมาก็สวยแล้วอ่ะ
อืมยังไม่มีวิ่งกันแล้วกัน
เดี๋ยวมึงย่องไม่มีอะไร สวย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 มันถึงก็สวยละ
ติดรั้วไปก่อนแล้วกันเฮีย อืม อยู่ไหนวะ
ไม่มั่นใจว่ะน่าจะอยู่ข้างในนู่นแหละ วิ่งได้เลยนะมันไม่มีตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรวะ
เออ เป็นต้นไม้ไอ้เฮีย
เฮ้ยเห็ด
อ๋อเออช่างมันดิสัส
เหี้ย
นี่ดูเห็ดไอ้เฮีย
<laughs> ดูเห็ด
อ่ะ
ไหนวะเอ้ยไหนดูดิแต่ทำอะไรเห็ดวะ
ดูเห็ด เห็ดฟ้าไอ้สัส
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เห็ดนางฟ้าไอ้เหี้ยโอ้ย
เห็ดฟ้า
ตายแล้วกู
เชี่ย setup ผิดไอ้เฮียก็ต้องถามมึงว่ามึงรู้ว่านี่ชื่อเห็ดอะไรอะ
มันคือเห็ดอะไรวะเนี่ยเห็ดอีกอันหนึ่งแล้ว
ไหนไหน
dry แห้งแล้วว่ะ damage ด้วย
เอ้ยมึงรู้ว่านี้เห็ดอะไร
อะไรวะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนกูกดผิด
อ๋อ
อ่ามึงรู้ว่านี้เห็ดอะไร
อะไรวะ อะไรวะ
เห็ดนางฟ้าไอ้สัส
เห็ดนางฟ้า ไอ้เหี้ย ข้างบนมีอะไรวะ
เช็ค
เห็ดนางฟ้า
ขึ้นอยู่เนี่ย
ไอ้สัสเอ้ยไป
โอ้อะไรเนี่ย
กระสุนอีกปะเนี่ย
ไม่ใช่อะชุดเกราะ กะ
ชุดก่อนอะไรวะ
เหมือนกูเลยเอ้ยเดี๋ยว
KGB อะ
เอ้ยรู้ว่าเนี่ยชุดก่อนเลย
ชุดก่อนนางฟ้าอีกป่าวะ
เออกดผิด
เฮียชุดก่อนอะไรวะ
ชุดก่อนเฮียมาดูไอ้สัตว์ไม่ใส่ใช่ไหม
<laughs> ไอ้เหี้ยหล่นไปนู่นละ เฮ้ยข้างหน้าใครค่ายแล้วเว้ยข้างหน้าเป็นค่ายแล้วเว้ยเปิ้ลมาแล้ว
โอ้ยเยี่ยมเยี่ยม ไอ้เฮียนี่เกิด100%เลยไงวะเฮียแม่งมีของตลอด
เออที่นี่แม่งเฟื่องฟูว่ะดีว่ะเศรษฐกิจดีที่นี่
เข้าป่าแล้วของดีขึ้นนะเฮีย
เข้าป่าแล้วของดีขึ้น500%
เฮ้ยเห็ดอีกแล้วเฮียใช่แม่งไม่ว่างละ
เออช่างแม่งเหอะไอ้เหี้ยแม่งเดี๋ยวไม่ถึงพอดี
ทางซ้ายมีหอยเดี๋ยวค่อยเก็บ
เอ้ยไอ้ที่นี่เราเคยมาแล้วนี่ว่า
เอ้ยมาบ่อยมาบ่อย เอ้ยกระโดดข้ามได้เลย
เฮ้ยไม่ต้องความเท่กว่านั้นเว้ยต้องเท่กว่านั้นมานี่มานี่ เท่กว่านั้นเท่กว่านั้น
อืม
นี่นี่นี่ เท่กว่านั้น เฮียกระเป๋าใหญ่เกิน เฮีย
<laughs>
เออไป หอคอยมีอะไรวะ
ลืมตั้งฮอตคีย์ขวาด้วย
หอคอยนี่แม่งการันตี drop ปะเนี่ยเราขึ้นไปดูดิถ้าอันนี้ drop อีกอันนึงนะคือหอคอยที่นี่การันตี
ไม่รู้
drop แล้ว
อืม
drop ปะ
เฮ้ยอะไรวะ
drop เหรอ
สโคป
เชี่ยการันตี drop แล้วเนี่ย
เอ้ยไรเฟิลของไรเฟิล
scope rifle เหรอ
เออ
ไอ้เราลองมาดิใส่เพื่อใส่นี่ได้
ดีกว่า เออลืม MP5 เลยไม่มี scope ไม่ใช่วะ
เออว่ะเออช่างแม่มันเถอะ
เอออยู่ไหนวะนี่อ่ะ
scope นี่ใส่ได้ไหมเนี่ยไม่ได้ว่ะ
KA Rifle
โอเค
อ๋อของ AK ปะ
ของ AK เหรอเอ้ยก็เก็บไว้ก่อนก็ได้มั้ง AK อ๋อเก็บของ
อุ้ยเฮียคาโก้ทหารเต็มเลย
กูเก็บของไม่เข้าตัวแล้วว่ะ
หยิบแล้วมั้ง
เซิร์ฟแม่ง เออไป
โก้ทหารคาโก้ทหาร
เตรียมขวานเลยกูเฮ้ยไอโรงนอนนี่มันเป็นโรงนอนในนี่เลยนี่หว่า <laughs> เอามาสองอะ
เออ ลงนอนตำนาน
เออโรงนอนตำนานศาสตร์
เฮ้ยแม่งเห็นกูแล้ว
เอออะไร เอามีขวานมึงมีขวานไหมเนี่ย
มีขวานเล็กอ่ะ
เออตีมันก่อนก็ได้ เฮ้ย
อ๋อ
โอ้ยกูโดนตีว่ะดีเลือดไม่ไหล
เอ้ยมาแล้วเฮียกูว่าต้องเคลียร์หมดแล้วไอ้เฮียเนี่ย
เคลียร์หมดนี่ไม่ไหวนะเว้ยเผื่อเลือดไหลนะเว้ยไม่ดีนะ
กูไม่ยากกันนะ เอ้ยเสื้ออะไรมาเนี่ย Assault Vest 30ช่องเหรอ อืม
ลงนอนนี้แหละลงนอนอาม่าสองเลย ชัดเจน
โอเค โอเค
เอาทำไมเข้าไม่ได้อะ
อืม
เฮ้ยกูเดินเข้าประตูไม่ได้ว่ะ
เหี้ยแล้ววะ
ไม่รู้ เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยทำไมเดินเข้าไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยเหี้ยแล้ว ตายวะ ย่องดิย่อง
ย่องแล้วไม่ได้เหมือนกัน
นอนนอน
ข้างในมีของด้วยนะเอาเข้าไปไม่ได้อะ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูเข้าไอ้เหี้ยตอนนี้แม่งข้างนอกเต็มเลยเนี่ย
กูเห็นมึงสู้อะไรกับอะไรอยู่สักอย่างข้างนอก
กู ฆ่า5 ตัวแล้วนะตอนนี้
เลือดไม่ไหลใช่ปะ
ไม่ไหลไม่ไหล
<laughs> FX 45เฮีย20 ราว C Magazine อ๋อของกู magazine อะไรวะเนี่ยเก็บมาดิเขาเก็บไม่เข้าตัวโอ้เยี่ยม
ลูกแพ้ มึงเข้าเอาเข้ามาเลยไปเหี้ยตอนนี้
เลือดมึงไหลปะเนี่ย
ไม่ไหลไม่ไหล
เออดี เลือดไหลในจบเลยนะเว้ย
ก็เหนื่อยอยู่อะ
ยัดใส่กระสุนเข้าไป สวย
อืม อืมมีดนี่ว่า
ไม่อยากถือมือไหวเฮียเดี๋ยวมัน ห้องสองใช่ไหมห้องสองมันมีมีดแต่เข้าไม่ได้
มีดกับ เออปิดประตูก่อนนะเฮีย
เหมือนจะมีแม็กอะไรสักอย่างอยู่ข้างในด้วย
เฮีย เออ
เข้าไม่ได้ไอ้เฮีย
เดี๋ยวเนี้ยกูได้มีดอะกูรู้ว่าโด
ลองอีกทีดิลองอีกทีดิ
ไม่ได้เอ้ยโดของอะไรกันไม่ได้เฮียหรอ
ไม่ได้เหมือนกัน
มันมีพลังเฮียอะไรดันอยู่
KA Bayonet โห Bayonet ด้วย
เป็นเฮียโดไม่ได้เนี่ย
เข้าไม่ได้ไอ้เหี้ยเข้าไม่ได้
เอ้ย.308ด้วยว่าเฮีย
กระสุนอะไรวะ
ไรเฟิลอะสไนอะ
สุสไนเหรอคัดแม็กออกเลยเหรอ
เออ กูใส่แม็กไอ้สัส
อ๋อเก็บไว้
เก็บดิ
พอดีกูเก็บแล้วมันไม่เข้าตัวไอ้นั่นอะเก็บไปเลย
มีดนี่โดไม่เห็นได้เลยวะ
มัน KA Bayonet ด้วยนะ
เออดีสัตว์เอาไม่ได้เฮีย
เฮ้ยมันมีผีอยู่บนนั้นนี่วะ
อืม
ไอ้เนี่ยมึงมาดูดิ ผีอยู่บนนั้นอะเอาอีกแล้วน่ะเห็นปะ
เออ มันลงไม่ได้มัน
โอ้ my god ระวังนะซ้าย เฮียศพอะไรไม่รู้ข้างนอกเต็มไปหมด
กูฆ่าไงนะสัส
ไม่มีอะไรใช่ปะไม่ลูกพัม ลูกแพรเน่า badly damage กินบับเบอร์
เอ้ยกูได้มีดแล้วสัส
ได้แล้วเหรอ
เออกูโดมา
เฮ้ยเดี๋ยวกูมาดูนอกหน้าต่างดิเผื่อจะหยิบได้ เฮ้ยได้ว่ะ
ได้อะโดดิ
งับ อ้าวไม่เข้าตัว
ทำไมแล้ว อ้าวเดี๋ยวฟัง
เก็บไม่เข้าว่ะมาเอาข้างนอกดิ กูเก็บแล้วไม่เข้า
ไปซอมบี้มา ซอมบี้มาซอมบี้มา
one shot one shot ให้มันวิ่งเข้ามา
วนชอบไม่ได้ใช้ขวานมือเดียว
ระวังโดนตีนะเว้ย
ไม่โดน
เนี่ยเก็บได้ปะ
ไม่ถึง
ห้องนี้ดิ เก็บได้ไหม
กด
เออไอ้เหี้ยมึงเก็บได้กูเก็บไม่ได้
ได้ แม็กอะไรวะ เนี่ย AK
โอ้โอ้แม็ก AK
สุดเลยสัส
ทำไมกูไม่รู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าจะเจอ AK ที่นี่วะ
กูก็หวังว่าจะเป็นงั้น AKM ด้วยเฮีย
KM ด้วยสุดยอด
ปืนลัก เฮ้ยแม่งโกรธแล้วตรงข้างบนอะ
เออช่างแม่งมันเถอะมันลงมาไม่ได้อยู่แล้ว ถือขวานไว้ก่อนดีกว่ากู ไม่มีอะไรเลยวะ
มีซอมบี้แล้วก็มี
อย่าระวังโดนตีนะเว้ย
พยายามจะไม่โดน
สวย ไป
อู้
อะไรวะ
ดูดิ นู่นน่ะ ไปซอมบี้มา
โอเค
ส
โอเค
องตัวสองตัว ตัวตัว
เฮ้ยไม่วันช็อตเหรอ โอ้ยกูโดนโอ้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 วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน เปิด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 เดี๋ยวกูรอให้แผนเดิม
ไม่โดน เชี่ยแม่ง
มันหายไปหามึงแล้วระวังนะเว้ย
เคเกียร์ วันหนึ่งวันหนึ่งกันก่อน หนึ่งวิ หนึ่ง
สรุปคือมึงกับกูยังไงก็ต้องเคลียร์ที่นี่หมดอยู่ดีเหรอวะ
คงเป็นไงล่ะเฮียแม่งมันที่นี่มันเล็ก
เฮ้ยบัตร collection kit เอาเปล่า
ไม่เอาเฮียใส่ไม่ได้ใช้ไม่ได้อยู่แล้ว
Scrap hat เฮ้ยที่นี่ของ drop ดีอยู่
เฮ้ยเสียงเฮียอยู่ใกล้
อย่างน้อยก็การันตี drop ทุก
ๆกูว่าข้างบนมีตัวข้างบนชั้นสองอะ
charcoal VSS Max เปิดเก็บ VSS ได้ปะ
เอาอีกแล้ว ได้ดิโด
กูเก็บ charcoal ไม่ได้กูเก็บเฮียไม่เข้าตัวไม่ได้เลย
ชา ใช่แล้วเฮียชาโคอะ
ใช้มันก็ดีเผื่อมันเป็นยาไง
รับแพท
เอ้ยเดี๋ยวกูอยากจะออกเข้าใหม่แป๊บหนึ่งว่ะแม่งเก็บเฮียไม่ได้เลย โอ้พันท้าย M4
เข้าออกเข้ามา โอ้ใส่ดิ
ไหนดูดิพันท้ายเดียวกูไหมเนี่ย
อะไรเนี่ย
Buttstock
อ๋อ ยาแก้ไอ
telescopic แบบเดียวกันอะไรนะนี่ยาแหละ
แก้ไอ
แก้ไออ่ะเก็บไป
ทิ้งเฮียอย่างเงี้ย
พวกกูเก็บอะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ย ไป
อ๋อ VS ใช้9จุด ใช้เลเวล9อันนี้เหรอ9 มม
ใช้9 มม.เหรอ
9 มมแต่เป็นของไรเฟิลอ่ะ
อ๋อว่าอยู่9 มม.ไอ้เหี้ยยิงถึงได้ไงวะไรเฟิล เอ้ย
แม็กกูเก็บไว้นะวะเนี่ย
เก็บดาว
ได้ดิ ได้ดิวะ
เชี่ย เฮ้ยถุงมือแพทย์เอาป่ะ
ไม่เอ้ยไหน
ข้างบนชั้น2
กูเอาหมดแล้วตอนนี้กูไม่มีอะไรใส่
ถุงมือแพทย์แบบว่าที่ไว้ผ่าตัดเลยนะแบบ surgeon เลย
เออ กูก็ผ่าตัดบ่อยอ่ะ
โรโกย โปโกยโปโกยนี่มันภาษานี่นี่หว่าภาษาโปนี่หว่า ปาราตุย โปโกยปาราตุย
โอ้ที่เติมตังค์ก็ ยิงไม่จำกัด
2เฮ้ยรองเท้าเปลี่ยน
เข้า โดดิ อืม อืมถุงมือผ่าตัดไอ้สัสเสร็จกู เหี้ยแม่ง
เฮ้ย KA Bayonet ว่ะโอ้เย่
เหมือน นี่เลย โอ้ เกินรัวๆ
KA Bayonet กูจะเอาเฮียทิ้งดีวะเนี่ย
ทิ้งมีดไอ้นี่ไปเลยมีดหิน
Universal Flashlight มิดหินไว้ใช้อย่างอื่นไง AK Bayonet มันนี่
อืม
Universal Flashlight ใส่ไม่ได้ แป๊บหนึ่งนะ
ข้างบนมีเอฟ
Flashlight กูใส่อะไรได้บ้าง คอมไบไม่ได้เลย เปิมอยู่ไหนวะ
ข้างบนเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูออกเข้าใหม่ก่อนกูเก็บอะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ย
อืม